การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัย และมนุษย์โบราณเนี่ยเขาสามารถปรับตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปได้
ค่ะ
จะสังเกตเห็นว่าปากของเรานะคะ ในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างเล็กเนาะแล้วก็หุบเข้าไปนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นของมนุษย์โบราณเนี่ยมันจะยื่นออกมาข้างหน้า
เมื่อก่อนเนี่ยค่ะน้องเฟิร์นแผ่นทวีปเปลือกทวีปของเราเนี่ยจะไม่ได้แยกส่วนเป็นทวีปต่างๆเหมือนตอนนี้อย่างเอเชียกับยุโรปนี่ก็ติดกันเลยนะคะ
พื้นที่อื่นของโลกเนี่ยมนุษย์ถือกำเนิดบ้างหรือเปล่าคะ
สามารถพบมนุษย์ชนิดอื่นๆไหม
คุณเคยคิดไหมคะ ว่าทำไมมนุษย์ถึงขี้สงสัยกันนัก หรือเพราะว่าความอยากรู้อยากเห็นของเราจึงทำให้เราพยายามค้นหาคำตอบ และในคำตอบนั้นก็ช่วยให้เราพัฒนาและต่อยอดจนทำให้เราสามารถอยู่รอดและกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ครองโลกได้ถึงทุกวันนี้ ซึ่งคนที่จะมาไขข้อสงสัยในวันนี้นะคะ ก็คือดรสุชาดาคำหา นักวิชาการประจำพิพิธภัณฑ์พระรามเก้าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับพี่ต้อยติ่งนะคะ เราไปพักชมเกล็ดความรู้ในช่วงค้นพบดีกว่าค่ะ
ช่วงการค้นพบ
เรารู้จักลูซี่ไหมคะ ถ้าไม่รู้จัก งั้นขอแนะนำให้รู้จักกันเลยค่ะ ลูซี่เป็นหุ่นจำลองที่มาจากซากดึกดำบรรพ์ที่ถูกค้นพบในประเทศเอธิโอเปียในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เซนติเมตร โครงกระดูกที่ค้นพบถือว่าสมบูรณ์มากที่สุดเมื่อเทียบกับโครงอื่นๆ ที่เคยขุดค้นพบ โดยมีชิ้นส่วนโครงกระดูกมากกว่าครึ่งร่าง ลิงใหญ่ชนิดนี้ถือว่าเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ สำหรับชื่อลูซี่มาจากทีมขุดค้นนั่งฟังเพลง Lucy in the Sky with Diamonds ของวง The Beatles ในระหว่างแยกกระดูกอยู่ จึงนำมาตั้งชื่อโครงกระดูกที่ขุดค้นพบนั่นเองค่ะ พี่ต้อยติ่งคะ วิวัฒนาการของมนุษย์เนี่ยเริ่มต้นนับหนึ่งตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่สมัยที่บรรพบุรุษของเราเป็นปลา
บรรพบุรุษของเราเป็นปลาเหรอคะ
อ่าย้อนไปไกลได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปี น้องเฟิร์นอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไม พี่ถึงพูดว่าบรรพบุรุษของเราเป็นปลา
ค่ะ
อ่ะเพราะว่าในช่วงวิวัฒนาการเนี่ยมันเป็นช่วงที่ยาวมาก มันจะค่อยๆวิวัฒนาการจากสิ่งมีชีวิตหนึ่งไปสิ่งมีชีวิตหนึ่งใช่ไหมคะเอ๊ะหลักฐานอะไรถึงเชื่อว่าบรรพบุรุษของเราเป็นปลา
ค่ะ
ถ้าเราย้อนไปสมัยที่เราเป็น เอ็ม บริโอ อะค่ะ จะเห็นได้ว่าตัวอ่อนของสิ่งมีชีวิตที่มีกระดูกสันหลังอะค่ะ จะเหมือนกันหมดเลยตั้งแต่ปลาไปจนถึงมนุษย์เราปลานี่แหละค่ะ
อืม
ก็จะของกับเราเนี่ยค่ะ ก็จะมีแกนเหงือกทั้งหมดสี่คู่สมัยเราเป็นตัวอ่อนนะ
ค่ะ
อ่าแกนเหงือกคู่ที่หนึ่งก็จะพัฒนากลายไปเป็นขากรรไกรค่ะ แล้วพอไอ้ขากรรไกรเราเริ่มมีขากรรไกรกันแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆก็ค่อยๆพัฒนาปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม ปรับตัวเข้ากับอาหาร แล้วค่อยๆกลายเป็นมนุษย์ในที่สุด
ค่ะ
จากหลักฐานในปัจจุบันเลยว่าต้นเขาบรรพบุรุษของเราก็คือกลุ่มลิงไร้หางหรือว่าเอฟนั่นเองค่ะ
อ๋อ
น้องเฟิร์นลองดูตรงนี้ค่ะ เห็นอะไรบางอย่างสองอันนี้ไหม
เอ่อน่าจะเป็นรอยเท้านะคะ
ลองสังเกตดู ตรงนี้ค่ะ เป็นรอยเท้าที่เราพบในแอฟริกา
อืมอื
จากรอยเท้าก็จะเห็นได้ว่าเขาเดินด้วยสองเท้า
ม อันนี้ก็คือรอยเท้าของลิงเหรอคะ
รู้จักลูซี่ใช่ไหมคะอ่า
รู้จักค่ะ
ลูซี่เนี่ยเป็นไพรเมทชั้นสูงที่อยู่ในชนิดออสตราโลพิเทคัสอฟาเรนซิสนะคะ
ค่ะ แล้วทำไมมันถึงมีขนาดเล็กจังเลยคะ
อ่าตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหมคะอ่ารอยเท้าขนาดใหญ่เนี่ยก็สันนิษฐานว่าเป็นของออสตราโลพิทัสผู้ใหญ่
ค่ะ
ส่วนรอยเท้าเล็กๆเนี่ยค่ะ
อืม
ก็อาจจะเป็นเด็กที่เดินตามค่ะ
แล้วรอยเท้าพวกนี้อะค่ะ มันสามารถเกิดขึ้นได้แล้วแบบยังคงอยู่อย่างเงี้ยเป็นพันปีเป็นร้อยปีเลยเหรอคะ
อ๋อ เกิดขึ้นได้ค่ะ ตอนเกิดภูเขาไฟใช่ไหมคะ
อืม
ก็จะมีการกระจายของเถ้าฝุ่นจำนวนมาก
ค่ะ
แล้วเวลาเราเดินเราก็จะมีรอยประทับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ค่ะ อื มก็เลยมีรอย
ถือได้ว่าเป็นรอยเท้าแห่งมวลมนุษยชาติก็ว่าได้ค่ะ
ค่ะ แสดงว่าเนี่ยก็เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นหลักฐานที่มนุษย์เริ่มสงสัยว่า เอ๊ะ บรรพบุรุษของเราเนี่ยเริ่มเดินสองขาตั้งแต่เมื่อไหร่ อะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เราเดินสองขา
ค่ะ พี่ต้อยติ่งคะ
ค่ะ
เราจะรู้ได้ไงคะว่าลิงชิมแปนซีเนี่ยเป็นญาติที่ใกล้ชิดกับเราคะ
กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ใกล้เคียงกับเรา เราก็จะคิดถึงกลุ่มลิงชิมแปนซีเป็นอันดับแรกใช่ไหม
ค่ะ ลิงค่ะใช่ค่ะ
อ่าแล้วหลักฐานอะไรที่เราทำให้เราเชื่อว่าอ่าลิงชิมแปนซีเนี่ยใกล้ชิดกับเราอ่านักวิทยาศาสตร์อะค่ะใช้หลักฐานทางชีวโมเลกุลนั่นก็คือจำนวนโครโมโซมที่อยู่ในร่างกายเราอย่างของลิงเนี่ยลิงชิมแปนซีเนี่ยมีทั้งหมด
ค่ะ
สี่สิบแปดคู่ แต่ของมนุษย์เรามี
อืม
สี่สิบหก คู่ค่ะน้องเฟิร์น
ใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ
อ่าก็ใกล้เคียงกันก็จะมีหลักฐานอื่นๆอีกเหมือนกันที่สามารถเชื่อมโยงเราเข้ากับกลุ่มของลิงไร้หาง อย่างเช่นกอริลลาหรือชิมแปนซี น้องเฟิร์นมาดูตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นกะโหลกของมนุษย์ปัจจุบันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เทียบกับกอริลลาก็จะเห็นว่าลักษณะ
อืม ใกล้เคียงมาก
ทางทางสันฐานหรือสรีระเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันมีแตกต่างกันเล็กน้อย
ค่ะ ค่ะ
น้องเฟิร์นลองสังเกตว่าอะไรแตกต่างกันบ้าง
เอ่อ ตรงกะโหลกค่ะ
อ่าเห็นไหมคะอืมเห็นไหมคะกะโหลกของเราจะ
ข้างบนนะคะ จะนูนจะโค้งขึ้น
โค้งขึ้นข้างบนอันนี้เขาจะลาดไปข้างหลังใช่ไหมคะ
ค่ะ
นั่นเพราะว่าสมองของเรามีขนาดใหญ่ รองรับสมองที่มีขนาดใหญ่ แล้วจะเห็นโหนกคิ้วเห็นไหมคะ
ค่ะ เห็นค่ะของเขาก็จะยื่นออกมาใช่ไหมคะ
อ่าโหนกคิ้วของเขาก็จะยื่นออกมาแล้วก็ขากรรไกรก็จะยื่นออกมา
จะยื่นออกมา แต่ของเราก็จะเข้าไป
แต่โดยรวมแล้วใช่โดยแต่โดยรวมแล้วมันก็จะมีลักษณะโครงสร้างที่ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน เฟิร์นอยากรู้ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกระดูกที่พบอะค่ะจะพบที่แอฟริกาพื้นที่อื่นของโลกเนี่ยมนุษย์ถือกำเนิดบ้างหรือเปล่าคะ
สามารถพบมนุษย์ชนิดอื่นๆไหม เมื่อก่อนเนี้ค่ะน้องเฟิร์นแผ่นทวีปเปลือกทวีปของเราเนี่ยจะไม่ได้แยกส่วนเป็นทวีปต่างๆเหมือนตอนนี้ทั้งหมดผืนแผ่นดินทั้งหมดจะรวมกันเราเรียกว่าอย่างเอเชียกับยุโรปนี่ก็ติดกันเลยนะคะเรียกว่ายูเรเซียเพราะฉะนั้นการเดิน
อืม ค่ะ อ๋อ
ไประหว่างทวีปเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นเพราะว่ามันเป็นผืนแผ่นดินใหญ่ทั้งหมดเราก็มีหลักฐานค่ะทั้งในยุโรปและก็เอเชียเจอซากดึกดำบรรพ์ของมนุษย์โบราณหลายๆสายพันธุ์อยู่เป็นจำนวนมากเช่นกันค่ะ
ค่ะ อ๋อ มนุษย์ดึกดำบรรพ์เนี่ยเขาทานอะไรเป็นอาหารนะคะ
อ๋อสำหรับเรื่องอาหารการกินใช่ไหมคะหลักฐานที่เชื่อมโยงเราเข้ากับอาหารนั่นก็คืออ่าขากรรไกรแล้วก็ฟันค่ะซึ่งฟันเนี่ยเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญนะคะที่จะเชื่อมโยงสิ่งมีชีวิตเนี่ยเข้ากับอาหารหรือที่อยู่อาศัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าซึ่งอ่าหลักฐานจากมนุษย์ดึกดำบรรพ์เนี่ยอ่าเขากินอะไรนะเราก็ดูจากกรามกรามของเขาจะค่อนข้างใหญ่แล้วก็
อื ม ค่ะ
อ่าฟันของเขาก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราอนุมานได้ว่าเขาน่าจะกินอาหารที่มีเส้นใย
ค่ะ
กรามก็จะเอาไว้บดไว้เคี้ยวอาหารที่มีเส้นใยก็คือพืชนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งสอดคล้องกับอีกหลักฐานหนึ่งก็คือ การที่เขาหยิบจับเอาหินนะคะมาใช้เป็นเครื่องมือขุดหาพวกหัวพืชต่างๆในดินนะคะน้องเฟิร์นคะ
หนังสือ The Origin of Species อะค่ะ เป็นแรงบันดาลใจหรือว่ากระตุ้นกระแสช่วงนั้นยังไงบ้างคะ
The Origin of the Species ใช่ไหมคะ คือชาร์ล ดาร์วินเนี่ยเขาตีพิมพ์ทฤษฎีนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการเขย่าวงการทางวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะการอธิบายวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตของโลกเลยก็ว่าได้อะนะคะ
ค่ะ ชาลส์ ดาร์วิน นักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษ เขาเป็นผู้ปฏิวัติความเชื่อเดิมๆ เกี่ยวกับที่มาของสิ่งมีชีวิต และเสนอทฤษฎีซึ่งเป็นรากฐานของทฤษฎีวิวัฒนาการสมัยใหม่ และเป็นหลักฐานของกลไกการคัดเลือกธรรมชาติ โดยออกเดินทางไปสำรวจโลกด้านธรรมชาติวิทยา เป็นเวลากว่า ห้า ปี ระหว่างร่องเรือเดินทาง เขาได้สังเกตพืชพันธุ์และสัตว์ที่เขาได้พบ วาดภาพและเก็บตัวอย่างกลับมาอังกฤษมากมาย เขาเชื่อโดยมีหลักฐานยืนยันว่า สัตว์และพืชมีต้นกำเนิดมาจากแหล่งเดียวกัน และคนมีวิวัฒนาการมาจากลิง สิ่งมีชีวิตบางชนิดปรับตัวได้ดีกว่าสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆ ส่งผลให้มันอยู่รอด แต่ถ้าสิ่งมีชีวิตใดปรับตัวได้ช้าก็จะค่อยๆลดลงหรือสูญพันธุ์ไป การปรับตัวที่ว่านี้เป็นไปอย่างช้าๆ แต่เมื่อถึงเวลาที่ผ่านไปเนิ่นนาน คุณลักษณะต่างๆ จะปรากฏมากขึ้นมากขึ้นในรุ่นต่อไป เขาเรียกกระบวนการเช่นนี้ว่า การคัดเลือกโดยธรรมชาติ เขาตีพิมพ์แนวคิดของเขาลงในหนังสือ The Origin of Species เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสอง ซึ่งเป็นผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้เขาที่สุด พี่ต้อยติ่งคะช่วยแนะนำบรรพบุรุษของเราในแต่ละยุคให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าชื่ออะไรบ้าง
อ๋อ ตอนนี้เรายืนอยู่ในแกลเลอรี่ Human Odyssey หรือเรียกว่าการเดินทางของมนุษยชาติใช่ไหมคะ
ค่ะ
นิทรรศการชุดนี้อะค่ะ จะพูดถึงการปรับตัวเข้ากับธรรมชาติมากกว่าเราจะยก อ่า Six Star Species ก็คือกลุ่มมนุษย์ โฮโม โบราณเนี่ย
ค่ะ
หกสายพันธุ์ที่มีลักษณะโดดเด่นที่เขาปรับตัวเองอ่ะเข้ากับสภาพแวดล้อมในอดีต
อืม ค่ะ
น้องเฟิร์นจะเห็นคนที่หยิบก้อนหินขึ้นมาทำท่าขว้างแบบนี้ใช่ไหมคะ
อา ค่ะ
นั่นก็คือ Homo habilis
ค่ะ
Homo habilis habilis แปลว่าผู้ที่ใช้มือได้อย่างคล่องแคล่ว
อ
สาเหตุที่เขาชื่อนี้ก็เพราะว่าแหล่งขุดค้นที่เจอโครงกระดูกเขาเนี่ยมีก้อนหินอยู่
ืม ค่ะ
แล้วพอ ศึกษาลักษณะมือก็จะเห็นได้ว่ามือเขาเนี่ยสามารถหยิบจับได้อย่างคล่องแคล่ว การที่เขาหยิบเอาก้อนหินเนี่ยมาใช้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาหยิบเอามา
ค่ะ
ขว้างศัตรูสัตว์ร้ายในอดีต
อ๋อค่ะ
หรือแม้กระทั่งหยิบเอาก้อนหินเนี่ยมาใช้เป็นเครื่องมือในการขุดหาอาหารก็เป็นได้ค่ะ
ค่ะ อื มค่ะ
อีกชนิดหนึ่งที่เขาหยิบก้อนหินเข้าไว้ได้ด้วยสองมือใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่กำลัง
ทำท่าอย่างงี้ค่ะ
ทำท่าอย่างเงี้ยน้องเฟิร์นลองเดาซิว่าเขากำลังทำอะไร
เขากำลังจุดไฟใช่ไหมคะ?
อ่าเก่งมากเลยค่ะ นี่ก็คือ Homo erectus มนุษย์โบราณชนิดที่สามารถหยิบจับก้อนหินมา จุด สร้างไฟได้ก็จะเขาก็จะได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์ชนิดแรกที่รู้จักไฟค่ะน้องเฟิร์นคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ชนิดถัดไปนี้นะคะ สังเกตอยู่ข้างๆเนี้ย
ค่ะ
สังเกตดูอะไรที่แตกต่างจากชนิดอื่นๆคะน้องเฟิร์น
ตัวเล็กมากค่ะ
อ่าตัวเท่านี้เอง
สูงประมาณเท่านี้ค่ะ
อ่า เท่าเด็กเนี่ยเห็นไหมคะ สาเหตุที่เขามีขนาดเล็กลง เพราะเราอธิบายได้ว่าเป็นวิวัฒนาการที่เรียกว่า downsizing หรือลดขนาดลง หลักฐานที่เราพบเนี่ยค่ะเขาพบเขาที่เกาะ Flores ประเทศอินโดนีเซีย เขาก็เลยได้ชื่อฉายาเขาอะค่ะว่ามนุษย์ฮอบบิทก็คือเขาตัวเล็ก
ค่ะ
เอ๊ะแต่ทำไมเขาถึงตัวเล็กใช่ไหมคะ อาจจะสงสัย เพราะว่าโลกของเราเชื่อมกันเป็นแผ่นดินใหญ่ใช่ไหมคะการข้ามไปข้ามมาระหว่างแผ่นดินเนี่ยก็จะง่ายขึ้นสามารถเดินข้ามไปได้
ค่ะ
แต่ทีเนี้ย มันถึงยุคหนึ่งที่น้ำแข็งขั้วโลกละลายละ
อื
พอน้ำแข็งขั้วโลกละลายเนี่ย
ม ค่ะ
น้ำทะเลก็ค่อยๆสูงขึ้นหนุนขึ้นเกาะอินโดนีเซียก็ค่อยแยกออกมา
ค่ะอืม ค่ะ
การที่เขาแยกออกมาจากห่างไกลจากแผ่นดินใหญ่เนี่ยทำยังไงถึงจะลดพลังงานลงทำยังไงถึงจะกินน้อยลง เพราะฉะนั้น
ค่ะ
การลดขนาดลงเนี่ยก็เป็นคำตอบหนึ่งของวิวัฒนาการก็คือใช้พลังงานน้อยลงเพื่อกินน้อยลง
อืมค่ะ
แล้วก็ปรับสภาพแวดล้อมให้ตัวเองเนี่ยเข้ากับสภาพในตอนนั้น ไม่ใช่แค่มนุษย์โบราณเท่านั้นที่ตัวเล็กลงนะคะ สิ่งมีชีวิตอื่นๆ อย่างเช่น ช้างหรือว่าวัวควายที่เจอในเกาะเนี้ยก็มีขนาดเล็กด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นี่ก็เป็นหลักฐานที่เรายืนยันว่าทำไมเขาถึงมีขนาดเล็ก
ค่ะ
ค่ะ อีกชนิดหนึ่งน้องเฟิร์นสังเกตเห็นอะไรที่แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นที่เราพูดมาเมื่อกี้นี้ไหมคะ
ก็จะมีขนสัตว์
อ่าใช่ค่ะนีแอนเดอร์ทานเนี่ยเขาก็จะ
ใช่ไหมคะ
เป็นผู้ล่าสัตว์ด้วย แล้วก็สามารถหยิบจับเอาขนสัตว์ต่างๆเนี่ยมาประทังความหนาวเย็นก็ใช้ห่อหุ้มร่างกาย เพราะฉะนั้นถ้าเดินมาแกลเลอรี่นี้ก็จะเห็นวิวัฒนาการของการหยิบจับสิ่งของแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของมนุษย์โบราณชนิดต่างๆค่ะน้องเฟิร์น
ค่ะ ในประเทศไทยเรามีโฮโมเซเปียนไหมคะ
โฮโมซาเปียนซาเปียนก็คือมนุษย์เราปัจจุบันใช่ไหมคะย้อนไปเมื่อ
ค่ะ
สองแสน ปีก่อนนะคะ มันจะมีทฤษฎีที่เราพยายามอธิบายการกระจายตัวของโฮโมซาเปียนในทวีปต่างๆ
อืม
มากมาย
ค่ะ
ด้านหลังพี่ติ่งเนี่ยค่ะ จะเห็นได้เป็นเป็นไฟกระพริบเนี่ยก็คือเส้นทางการเดินเท้าของโฮโมซาเปียนที่
อื
ออกจากแอฟริกาเมื่อ
ม
สองแสน ปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ
ขึ้นไปยังตะวันออกกลาง
ค่ะ
อพยพมายังยุโรป กระจายตัวในเอเชียไปออสเตรเลีย
ค่ะ
ค่อยไปที่อเมริกา เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานั้นนะคะโฮโมซาเปียนก็กระจายอยู่ทุกที่เลยบนโลกค่ะ
อืม กระจายอยู่ทั่วโลกเลย ศัตรูของมนุษย์ยุคก่อนคืออะไรคะ
ศัตรูของมนุษย์โบราณนะคะ ก็จะเป็นสภาพอากาศที่เลวร้ายการที่สภาพอากาศแปรปรวน
อืม
อยู่ๆก็หนาวมากอยู่ๆก็ร้อนมากเนี่ย
อืม
ถ้ามนุษย์ชนิดไหนปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมไม่ได้ หรือไม่สามารถหยิบจับเครื่องมือต่างๆ มาปรับตัวให้กับใช้ชีวิตในช่วงเวลานั้นได้ ก็จะค่อยๆหายไปในที่สุดค่ะน้องเฟิร์นคะ
แล้วคนสมัยนั้นนะคะเขาสื่อสารกันยังไงคะ
อ่าน้องเฟิร์นเคยไปเที่ยวผาแต้มไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยใช่ไหมคะผาแต้มเนี่ยก็จะมีร่องรอยประทับของมนุษย์โบราณ
อื
มีรูปปลารูปไหรูปวาดต่างๆเราก็เลยสันนิษฐานว่าเขาอาจจะสื่อสารกันไม่ว่าจะเป็นการนับจำนวนสัตว์ที่เขาล่าได้วันนี้หรือว่า
ม อื ม
เป็นภาษาที่บอกเล่าส่งต่อกันเนี่ยโดยใช้สีจากธรรมชาติเนี่ยมาวาดเป็นผนัง
อ๋อ ที่ที่จะอยู่ตามผนังที่ถ้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แต่เฉพาะเมืองไทยเท่านั้นในที่อื่นๆของโลกเนี่ยเราก็จะพบประติมากรรมของมนุษย์โบราณ
ค่ะ
พี่ว่างานศิลปะของเราอาจจะเริ่มขึ้นจากตรงนั้นก็ได้ค่ะ
ใกล้ถึงช่วงคำถามสำคัญของวันนี้แล้วนะคะ ว่าเราอยู่รอดได้ยังไง แต่ก่อนจะไปฟังคำตอบจากพี่ต้อยติ่ง เราไปพักดูช่วงวิทย์ชวนคิดกันก่อนค่ะ
ช่วงวิทย์ชวนคิด
สำหรับในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิวัฒนาการของมนุษย์นะคะ กว่าจะเป็นมนุษย์ปัจจุบันเนี่ยเราต้องผ่านการวิวัฒนาการอะไรมาบ้างนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ เรามาดูตรงส่วนนี้ก่อนเลยนะคะ กระดูกของมนุษย์ปัจจุบันนะคะ เราจะสังเกตว่าเราไม่มีกระดูกเหนือคิ้วที่ยื่นยาวมาอย่างนี้นะคะ แต่ลักษณะแบบนี้ค่ะจะไปปรากฏอยู่ในกะโหลกศีรษะกลุ่มของลิงนะคะ นี่คือจุดที่ทำให้เราแตกต่างจากลิงนะคะ แต่ว่าในอดีตเนาะเรายังคงมีลักษณะแบบนี้อยู่นะคะ นอกจากนี้นะคะ ในเรื่องของช่วงปากนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าปากของเรานะคะ ในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างเล็กเนาะแล้วก็หุบเข้าไปนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นของมนุษย์โบราณเนี่ยมันจะยื่นออกมาข้างหน้า ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับของลิงเลยทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าหลังจากที่มนุษย์เรานะคะ เริ่มรู้จักการใช้ไฟใช่ไหมคะ เรานำไฟมาทำอาหารให้สุกนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้กระดูกนะคะ ขากรรไกรแล้วก็ฟันในการกัดฉีกถึงอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์นะคะ เพราะว่าเมื่อเราทำให้สุกแล้วเนี่ยเนื้อสัตว์จะสามารถเคี้ยวได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ ไม่ต้องใช้แรงเยอะ เมื่อรับประทานได้ง่ายขึ้นนะคะ โปรตีนที่เราได้รับเนี่ยก็จะได้รับอย่างเต็มที่นะคะ ส่งผลให้สมองของเรานะคะ ใหญ่ขึ้นมีความฉลาดมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบในส่วนของกล่องเก็บสมองนะคะ ของมนุษย์โบราณเราจะเห็นว่ามีขนาดเล็กกว่าของเราค่อนข้างมากเลย ซึ่งมีลักษณะเช่นเดียวกับลิงนี่เองนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีในส่วนของเบ้าตานะคะ ถ้าเป็นเบ้าตาของมนุษย์ปัจจุบันเนาะก็จะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะ แต่ว่าในอดีตเนี่ยเราเคยมีช่วงของเบ้าตานะคะ แล้วก็มีกระดูกที่คั่นกลางระหว่างดวงตาสองข้างเนี่ยแคบเล็กมากๆเลยนะคะ ซึ่งมีลักษณะเช่นเดียวกันกับกลุ่มของลิงเลยนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการที่เราใช้ศึกษากะโหลกของมนุษย์โบราณนะคะ เปรียบเทียบกับลิงนะคะ ชนิดต่างๆ เพื่อดูความเกี่ยวข้องกันทางด้านวิวัฒนาการแล้วก็บรรพบุรุษนะคะ ไม่ใช่แค่ในส่วนของกะโหลกเท่านั้นนะคะ ถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่ากระดูกอุ้งเชิงกรานของลิงนะคะ จะมีลักษณะลู่เข้าแล้วก็ค่อนข้างแคบนะคะทำให้ลิงเนี่ยไม่สามารถยืนได้ด้วยสองขาหลังเหยียดตรงเหมือนกับเรานะคะ ซึ่งมาดูของเราค่ะของเราเนี่ยกระดูกอุ้งเชิงกรานของเรานะคะ จะมีลักษณะที่เอื้อนะคะ ให้เราสามารถยืนได้ด้วยสองขาหลังตั้งตรงนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังจะมีส่วนของมือนะคะ ถ้าใครสังเกตดูดีๆ เวลาที่ เจ้าลิงหยิบจับสิ่งของนะคะ เขาจะไม่สามารถหยิบจับสิ่งของได้แน่นแล้วก็สะดวกได้ถนัดมือเหมือนกับฝ่ามือของเรานะคะ ซึ่งสามารถกำได้สนิทแล้วก็สามารถหยิบจับสิ่งของได้หลากหลายอย่างค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะด้วยลักษณะต่างๆที่เรากล่าวมานี้นะคะ ที่เราพบในบรรพบุรุษของเรานะคะ ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับลิงนะคะทำให้นักบรรพชีวินนะคะ สามารถบอกได้ว่ามนุษย์และลิงนะคะ อาจเคยมีบรรพบุรุษร่วมกันมาก่อนค่ะ
มาถึงช่วงสำคัญแล้วค่ะ อยากให้พี่ต้อยติ่งค่ะ ช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยได้ไหมคะว่าเราเนี่ยอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้ได้ยังไง ในขณะที่สัตว์อื่นๆเนี่ยก็เริ่มสูญพันธุ์ไปแล้ว
วิเคราะห์จากหลักฐานที่เราเจอหลักฐานจากนักโบราณคดี นักบรรพชีวินต่างๆ ขุดค้นมานะคะ พี่ว่าเราเนี่ยสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆ สมองเราเนี่ยมีขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับตัวเราอะนะคะ เนื่องจากเรามีกะโหลกหรือมีกล่องสมองขนาดใหญ่ การที่เรามีสมองที่พัฒนาสิ่งจำเป็นอย่างหนึ่งก็คืออาหารค่ะ ตั้งแต่เราเริ่มรู้จักไฟรู้จักใช้เครื่องไม้เครื่องมือ ใช้เข้าป่าไปล่าสัตว์เนี่ยเรากินไขกระดูกกินเนื้อสุกกินอาหารที่ดีขึ้น มันส่งผลต่อกล้ามเนื้อเรา มันส่งผลต่อสมองเราทำให้สมองเรามีพัฒนาการไปข้างหน้าได้ได้ดีขึ้นด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรามีภาษาเราสามารถสื่อสารกันกับมนุษย์ด้วยกันเองได้การสื่อสารเนี่ยก็เป็นการถ่ายทอดชุดความรู้ที่เราค้นพบ
ค่ะ
อย่างเช่นเราสมมุติว่าเราจุดไฟได้ เราก็จะสามารถบอกกับคนรุ่นต่อไปได้ว่าวิธีการมันเป็นยังไง การทำเครื่องมือทำยังไง ไอ้ชุดความรู้เหล่านี้การที่ส่งต่อเข้าไปเนี่ยก็เป็นหลักฐานหนึ่งที่ที่ทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถมีองค์ความรู้แล้วก็ใช้ปรับมาใช้กับสถานการณ์ต่างๆได้ดีค่ะน้องเฟิร์น
บทเรียนจากบรรพบุรุษของเราอะค่ะทำให้มนุษย์ยุคปัจจุบันอย่างเราเรียนรู้อะไรบ้างคะ
เราจะเห็นได้ว่าโลกของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัย
ค่ะ
และมนุษย์โบราณเนี่ยเขาสามารถปรับตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปได้
ค่ะ
เราจะหยิบจับทรัพยากรเนี่ยมาอำนวยความสะดวกให้ชีวิตมากขึ้น เราใช้ทรัพยากรอย่างไม่คิด แต่โดยไม่ได้คำนึงถึงว่าโลกของเราเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ พี่อยากจะฝากทิ้งท้ายว่าบางครั้งเราอาจจะลดความสะดวกสบายของเราหน่อย ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า หยุดคิดสักนิดนึง เราจะใช้อะไร
ค่ะ
หยุดคิดสักนิดนึง ถ้าเราจะสร้างขยะ หยุดคิดสักนิดนึง ถ้าเราจะสร้างมลพิษ หรือทำให้สิ่งเล็กๆกระทบกระเทือน เพราะว่าทุกชีวิตเนี่ยค่ะ อยู่บนโลกเดียวกันเราไม่ได้เป็นเจ้าของทรัพยากรบนโลกนี้เพียงคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ คนเดียว ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ต้อยติ่งมากๆเลยนะคะ เฟิร์นได้รับความรู้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ และนี่ก็เป็นข้อคิดที่พี่ต้อยติ่งฝากให้พวกเราคิดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องราววิวัฒนาการของมนุษย์ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่ากว่าจะเป็นมนุษย์ได้ถึงทุกวันนี้ ต้องอาศัยการเดินทางอันแสนยาวไกลมากๆเลยค่ะ และหลังจากนี้การเดินทางของมนุษย์จะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับพวกเราทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่กับรายการหนึ่งวิทย์ชิดใกล้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย